สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอครูอ้อมอุทุมพรอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้จะพามาวาดรูปฝาผนังเหมือนเดิมนะจ๊ะวันนี้ก็เข้าสู่วันที่ ห้าหรือวันที่สี่ประมาณนี้แล้วนะจ๊ะจำไม่ได้เพราะว่าทำไว้หลายวันแล้วก็วันละนิดวันละหน่อยเก็บนิดผสมหน่อยมันก็จะใกล้เสร็จแล้วเมื่อวันเริ่มเริ่มจากที่วาดวาดต้นไม้ แปะต้นไม้แล้วก็ป้ายข้างบนก็เขียนชื่อชั้นอนุบาลเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาเก็บรายละเอียดกับขอบเส้นต่างๆนะคะ วันนี้ก็มาเติมรายละเอียดในการใส่ ตาให้กับสัตว์นะคะ ก็เรามาดูนะจ๊ะนี่ มาเพิ่มลายเส้นนะคะ ก็คือส่วนตาให้กับ สัตว์ต่างๆนะคะก็จะมีช้างฮิปโป แล้วก็สิงโตใส่เข้าไปเลยจ้า นี่แหละ สิงโตเป็นยังไงบ้างคะใส่เข้าไปแล้วเพื่อนๆคิดว่ามันเป็นยังไง สวยงามขึ้นหรือยัง ก็เก็บรายละเอียดไปเล็กๆน้อยๆไปนะจ๊ะมีสิงโตมีม้าลายมียีราฟแล้วก็ใส่ไปก่อน นี่เพิ่มความสวยงาม กะว่าจะให้เสร็จวันนี้มันก็ไม่ได้ เพราะว่าวันนี้ก็ได้จัดโดนจัดสอนแทนทั้งวันเลยจ้าเลยไม่มีเวลาว่าง กะว่าวันนี้เวลาว่างสองชั่วโมงจะทำให้เสร็จ มันก็เลยไม่ได้ว่างจ้าก็เลยมาทำเติม ส่วนของตาให้กับสัตว์นี้ในช่วงหลังเลิกเรียนนะจ๊ะนี่ก็ก็มาเริ่มทำใส่รายละเอียดให้เขานิดหน่อย นี่กระต่ายดูเป็นกระต่ายไหมคะ นี่เจ้ากระต่ายน้อยก็ใส่ดวงตาเข้าไปหน่อย นี่พี่ลิงเจ๊กแจ๊กพี่ลิงเจ๊กแจ๊กก็ใส่ไปนิดนึง นี่ยิ้มแฉ่งเลยจมูกเจ้าไปไหน อ้าวมาจ้า ไม่เป็นไรแล้วเราจะใส่ให้กันแล้วกันนะ เจ้าลิงน้อยลิงเจ๊กแจ๊กนี่เป็นยังไงบ้างใส่ปุ๊บเหมือนเลย เหมือนลิงหรือยัง อ่าต่อไปมาใส่มาเติมรายละเอียดนะคะ ใส่ครั้งเดียวไม่พอนะคะ เราต้องเติมรายละเอียดเข้าไปอีกเพิ่มอีกเยอะ นี่เริ่มใส่ไปแล้วก็เริ่มจะมีมิติขึ้นมาใช่หรือเปล่าเพื่อนๆว่ายังไงบ้าง อ่านี้ตัวอะไรก็ทุกคนถามว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีแต่ตัวอะไรหรือว่าจะเป็นแมวหรือว่าจะเป็นเสือ ถ้าเป็นเสือก็ไม่น่าจะใช่อ่ะถือซะว่ามันเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งแล้วกันเนาะนี่พี่เสือยังไม่ใส่รายละเอียดเลยนะจะเป็นเสือหรือเป็นแมวไม่รู้ <laughs> อ่าต่อไปมาใส่นกเงือกก่อนแล้วกันนะจ๊ะใส่ส่วนตาของนกเงือกกับม้าลาย ข้างบนยีราฟก็ยังไม่ทันได้ใส่นะจ๊ะนี่ส่วนตาของพี่นกเงือก อ้าวใส่เข้าไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าว่างก็จะเติมรายละเอียดต่างๆนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นส่วนของหญ้าและก็รั้วมันจะเกิดความสวยงามขึ้นมาหรือเปล่ายังไงก็ฝากกดหัวใจให้กันด้วยนะจ๊ะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะ เป็นกำลังใจให้ครูอ้อมด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและก็รับชมครูอ้อมนะคะ เป็นกำลังใจ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ นี่เดินไปเดินมาสักแป๊บหนึ่งก่อน เขาสงสัยว่าอันนี้จ้ะ แล้วก็เติมรายละเอียดจุดเล็กจุดน้อยไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ นี่ พี่ช้างเหมือนไหม พี่ฮิปโปเด็กเขาถามว่าทำไมครูคะฮิปโปมันเป็นสีฟ้า อ่า จะบอกว่ายังไง มันอยู่ที่จินตนาการละเลย <laughs> เราไปขัดจินตนาการเขาไม่ได้นะอ่าไม่เป็นไรครับเพราะว่าสีว่ามันผสมไว้ให้มันแยกกันเฉยๆอย่าลูกนี่ แต่เขาก็ดูเป็นฮิปโปนะนี่จ้าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เด็กๆก็จะตื่นเต้นเพราะว่าเริ่มใส่ส่วนตาให้เขาแล้วก็ก็จะเริ่มมีชีวิตแล้วก็ดูสดใสขึ้นมาอีกเยอะตอนเช้ามาเด็กอนุบาลจะมานั่งดูเนี่ยจ้ะมานั่งดูรอคุณครูแล้วก็จะถามว่าคุณครูครับเมื่อไหร่จะเสร็จครับ นี่ นี่ยิ้มกันไปสิงโตก็เติมหนวดให้เขาหน่อยเติมจุดนิดๆหน่อยๆแล้วเติมหนวดเข้าไปฝากด้วยนะจ๊ะฝากกดหัวใจให้ครูอ้อมด้วยนะเดี๋ยวทริปล่าอ่าคลิปสุดท้ายก็จะเป็นกับเป็นการเก็บงานละเอียดรายละเอียดสุดท้ายวันพรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะจ๊ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ครูอ้อมด้วยกันแล้วกันฝากกดหัวใจให้กันแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ นี่จะหาคลิปดีๆมาให้ดูกันต่อไปจ้า ยังไงก็ขอบคุณมากๆจ้าบ๊ายบายนะคะ